แทนหลังจากที่เราไล่แมวล่าจบแล้วค่ะมื้อนี้โอ้ยม่วน
ช้างได้เท่าไหร่ช้างอ่ะ
อันมื้อนี้ก็ธีมชุดหมอลำนะคะ
2,000
แล้วก็
ช้างร้อยอีกกี่พัน
ลงอยู่กลางทงกลางนาคือเก่า นี่ก็แล้วแล้วค่ะเอ้ามีแต่ผู้หมานๆมีแต่ผู้หมานๆ
ลูกมากของแม่ แม่นละ
ป๊าดมื้อนี้บอสเอาเงิน 200,000กว่าบาทมาแจก
แอนกับโบครับว่ากับเข็ม
มื้อนี้หลายที่สุดเลย
แม่น
แม่มันเราหน่อยกับ
นี่
220,000
วันนี้เราได้มาลัยเยอะมาก เราก็เลยจะนะคะตามที่เราบอกไว้เนาะเราสิเอาไปให้น้องๆแดนเซอร์นะคะ แล้วก็ให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีค่ะ
ซอยจุ
แม่นซอยจุก็น่าจะได้แบบ2มื้อแหละบ่ให้เพิ่นเลือกเบิ่งกินซุมื้อก็บ่ไหวเนาะท้องเสียนะคะ แล้วก็นี่ล่ะกับทีมงานรวมกันเบิด เดี๋ยวเราสิขึ้นไปหาอาจารย์นักดนตรี
ขอเด้อขวดน้ำเด้อ
ทีมงาน
ช่องไปยีท่าแอนดอก
ว้าย
ตั้งหุ่นหลายแล้ว
ฮะ
หลายแล้วทั้งนี้ท่าแอนดอก
อ่ะ
ตั้งหุ่นหลายเลยแม่
ทางพุ่นหลายแล้วหมานเด้มื้อนี้ผู้ใดได้เบิดซุคนเด้มื้อนี้ได้เบิดซุคนมื้อนี้มาแบบงงๆคือกัน
สวัสดีพี่น้อง
มาแบบงงๆค่ะมื้อนี้หนูก็เลยแบบโอ๊ยขอบ
คนไหนได้บัตรกี่ใบวันนี้ให้ทักไปบอกอยู่ในกลุ่มหมอลำเพลินวันนี้เลยนะ
เต้ยม่วน
มาแบบ
ตอนนี้เลยนะครับคนไหนที่ได้บัตรกี่ใบกี่ใบเอาเชิญศิลปินถอดแค่ชุดไว้ข้างล่างนะเพราะว่าเขาไปสอบต่อ
มาแบบงงๆเนาะอ้ายเนาะเพราะว่าบ่ได้คิดว่ามื้อวานก็บ่ได้มี มื้อวานก็บ่ได้
เมื่อนี้เพราะมันตี 3มันยังสิเลือกเข้า
ตรง
ไม่เป็นไรนอนดึกไม่เป็นไรนะครับขอให้มันงานเราได้ออกเต็มที่
อยู่ที่นู่นเสียงมันสะท้อนไง
แล้วก็เราได้ซ้อมเต็มที่เพื่องานวันพรุ่งนี้
กิ
ดีใจกับศิลปินทุกคนหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยทวีคูณศิลปินเฮาผู้ใดได้หมื่นแล้วก็ให้มันขนาดใครได้
นกี่วัน กินกี่วันอาจารย์ ซอยจุกินกี่วัน
10 ล้านผู้ใดได้พัน
กินวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ 2
ขนาดเมื่อขนาดใครได้ 20 ล้านอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองนำกันศิลปินสาวน้อยเพียนแพงเฮาห
เอาวันไหนับ้างคะ
วหน้าก็ดีใจเด้ภูมิใจดีใจ ถือว่าเฮามา
เอามือใดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้เนาะ
ทำงานสร้างสรรค์ บนเวทีสาวน้อยแพงแล้วก็บนเวทีแมวล่า ดีใจครับภูมิใจ
ขอบคุณพี่สาวโอ้ขอบคุณคุณป้ากทม
เงิน 200,000 กว่าบาทไหม จุดใจบ่หมด
ป้ากทม
ค่ะ
ต้องเป็นหนี้เย็บพวงอีก 2,000กว่าบาท
คุณป้ากทม คือพวกเขาไปท้ายในหูดังโหลดสัน
จังนะเถอะวะ
จริงๆว่าจะถ่ายแอนพอดีเจอมาร์กก็เลยถ่ายมาร์กก่อนเพราะว่า
เอา
FC มาร์กครับ
น้ำ
โทรศัพท์ข่อยแบนเบิด
เดี๋ยวแอดมิน น้ำ
เพราะว่า FC มาร์กครับถ่ายน้ำเนี่ยสัตว์
โอ้ยคือเขาไปท้ายในหูดังโหลดสัน
ขอบคุณ FC ผู้เป็นกำลังใจ
ขอบคุณคุณป้ากทมขอบคุณโอ้ยมือนี้หลายคนเขาสิขอบคุณขอบคุณบ่ไหวค่ะพี่น้อง
ผู้โอนมาไล่มาให้โอ้ยพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ฮักบ่ศรัทธาคำว่าสาวน้อยเพลง
ขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณพี่
บ่ฮักบ่เมตตาศิลปินและองค์กรสาวน้อยนี่บ่ได้โอนมาฮอด
กมล พี่ อุ้ยเยอะเดี๋ยวเราไปนู่น
รวมกันแล้ว 200,000กว่าบาทเลย
หลายคนค่ะพี่น้องฝากมาไล่มาให้แล้วก็ได้มาซอยให้แบ่งปันให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีให้
ดีใจนั่นทุกคนเลยเราสาวขึ้นอย่าหลงเด้อขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อศิลปินเราในวันที่มันก็มีมือใดมือบ่ใดแต่ว่ามันก็ได้มาตลอดเนาะ
ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะถือว่าแบบ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญขอบคุณบอส ขอบคุณบอสโจแล้วก็ซอนะคะขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงที
เงินหลานในมาตลอดแต่ว่าเวลา ช่วงนี้เขาอาจจะเป็นช่วงที่ขึ้น
่ สร้าง
จังหวะที่ขึ้นขอให้ทุกคนทำความดีคิดเห็น
เฮ็ดให้มันมีรายการแมวล่าเกิดขึ้นขอบคุณพ่อแหลมด้วยนะคะ
คิดเห็นจะทำอะไรปฏิบัติอะไรก็ให้นึกถึงองค์กรนึก
ที่แบบว่า เฮ็ด
ความรู้สึกของแฟนครับ
รายการเนี่ยเป็นรายการที่สามารถใกล้ชิ
ที่พี่น้องโอนเงินพี่น้องเมตตามาให้
ดประชาชนใกล้ชิดคนได้มากที่สุดเดะ
เราจะทำอะไรนะครับโอ้สุขใหญ่ของหลายพันจริงๆเลย
ถือว่าได้ใจกับทุกๆคนนะคะเป็นการแบบ เว้านัวหัวม่วนกันถามข่าวถามค้ราวกันนะคะส่วนมากแมวล่าก็จะมีแต่ความ
โอ ไปที่บ้านเท่าไหร่เนาะ โอเค
ทางเที่ยก็มานั่งฟังเว้ากันได้แหมคนเข้ามาเบิ่งนั่งฟังกันเว้ากันจั่งซี้แหม ร้องเพลงก็มีแหน่นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์อิหยังต่างๆนะคะ
คือแต่ละคนนี่
บัดนี้เราสิได้ซ้อมต่อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้อรดี
พ่อคิดไปด้วยพ่อคิด
หิวข้าวจะไปกินข้าวก่อน
2,000 2,500คุณโอ้
อยู่ในเต็นท์ ที่ขอไว้
สุดยอดสุดยอด20 กว่าคน
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว่าสิรออะไร เห็นตูด เขาไอ้นี่แล้วเหรอ ของไผ ผู้ใดบอก ตาเหิง อะไรอ่ะ
อยู่ปะน่ะ
ไม่ไม่อยู่แต่คือพูดถึงว่า
อันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิด
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนไม่ไหวหิวข้าว
อันนี้เป็นวันเกิด เอาเข้าเอาไปแค่ซุกไว้ก่อน
กินข้าวก่อนหิวข้าวมาก
ตั้งไปแต่คุณว่ามันคือใครเราจะไม่
บอลาอันไม่ดิเนี่ย
เอาไหนเป้าเนี่ย เจ้าฟง
โอ้โหแต่ละคน เอาไปให้มา เดี๋ยวน้องจะอายชาวบ้าน หากงานตัวรอพี่ เดี๋ยวน้องโย่ใหญ่เย่ใหญ่ใครเขามาลวงหลอกแม่พี่เขามาต่อ ออกต่างๆตัว มันเป็นตัวสเต็ปของเขาสองหัวหัวทำจนตัวก็ยังบ่ได้นอน นะนอนอยู่หน้าสับเสือผู้ต่อนอนอยู่หน้าสับเสือผู้ต่อนอนอยู่ คิวของหอยคนน้อยยังเกินเป็นก่อน ยามแล้ว ยามเล่นเชิญพี่ไปพอยามเล่นเชิญพี่ไปพอยามสอง เอ๋ เอา ทำไหนมาฟังจอย เดี๋ยวเพลงนี้เราเป็นเวอร์ชันข่อยนะทุกคนมันสิ ข่อยสิเปลี่ยน อาจารย์นักดนตรีมีซอยจุอยู่แล้วเพราะว่าแมวล่าเขาฝากมา
ฮะ อ๋อไปตั้งหาก
อะไรนะคะอะไรนะคะ อะไร
ซ่อมอีกก็ได้
อาจารย์อยากซ้อมอยู่แต่ว่าเสียงแบบไม่ไหวจริงๆวันนี้แบบ เพราะเป็นอย่างเด้ เอาอ่อนพี่เขาฝากมาสมทบเพราะว่าเราจะเลี้ยงอาจารย์นักดนตรีอยู่แล้วเนาะบอกว่าให้ซอยจูเนาะถ้างั้นหนูให้อาจารย์ เฮ้ย เยอะไปไหม เยอะไม่เยอะหรอกเนาะ ไม่เยอะหรอกอาจารย์หลายคนเพราะอาจารย์กินเก่งแล้วก็อยู่หลายวัน
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์นักดนตรีอาจารย์กินเก่ง
กินเก่ง ไป
ถ้างั้นก็ฝากสมทบให้อาจารย์นักดนตรี 2,000 บาทนะคะให้เป็น
มันก็ ทั้งนักดนตรีทั้งนักดนตรี
รวมแล้วก็เป็น
แล้วก็ทีมนี้ด้วยค่ะ
และทั้ง ทีมนี้ด้วย
อ๋อ ทางนั้นอาจารย์ดนตรีกับทีมแสงสีเสียงด้วย
ใช่ เพราะว่าอันนี้
รวมอีกของแอนบีให้อีก 2,000 บาท
ไม่ก็คืออันนี้
เนี่ยค่าซอยจูนะคะ
ป้าโอนมาใช่ไหมคุณป้าโอนมาเนาะ
ขอบคุณค่ะ อันนั้นช่วยเก็บของด้วยให้เรียบร้อยลูกขยงขยะ
เอ้าทำไมมีแต่คนแย่ง
ที่รักจ๋าไม่ขยะ
มาไหนก็
อันนี้ไม่รวมกับนี่นะ
อันนี้จานโจ
มีไหมครับ
มาไหนก็
มีไหมครับ
มาไหนครับ
ขอบคุณนะคะแอนอรดี ขอให้เฮงเด้อมันมาเด้อ
ใคร
บอยอยากได้
อาจารย์ได้อันนี้ไปวะ หนูไม่รู้ว่า พรุ่งนี้มันได้ร้องอะไรบ้างเหรอ นิวนาฮาไซคงจะไม่ได้ซ้อมหรอกก็จะคงจะไปซ้อมวันที่กับ อ๋อบอกฮู้เป็นอย่างใช่ไหมที่เขาส่ง ของไอ้บอยไหม
อะไรนะคะอาจารย์ อ๋ออาจารย์บอกมาจะส่งทบอีกไหมพนักเข้ามา
คนละกระเป๋านะคะ
คนละกระเป๋านะคะ
ค่ะ
เอาเคลียร์กันเด้อมาเลย
เคลียร์กันเด้อ พี่ว่าสิสมทบดูแท้อาจารย์
ไปลูกเดินทางปลอดภัย
นี่แทบจะให้เก็บของมาอยู่ที่นี่แล้วนะนี่
เล่นฟ้าใจดีหน่อยเนี่ย
เออพุ่นนะพุ่นนะ ก็นะคะผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ ฝากให้น้องๆแดนเซอร์ 1,000 บาทที่จะให้500ก็ ให้น้องๆแดนเซอร์ไว้กินหมูย่างเนาะไม่กินหมูย่างใช่ค่ะ ใช่น้องแอนแต่งหน้ารอ
ของแดนเซอร์อยู่ที่ครู
นี่ค่ะอันนี้ก็ครูก็จะเก่าๆเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินวันที่3เพราะว่าวันที่3เราว่างเราจะกินวันพัก
ใช่
เอากับ
ไปวันที่3 ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณวันนี้มาอะไรจากแมวล่าพี่ๆแบบก็มาแบบงงๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่ถ้าได้มาแบบนี้ก็คือต้องแบ่งให้แมนเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นเคส
หมูย่าง
สำหรับหนูถือว่าเป็นเคสมันต้องแบ่งให้ต้องทำบุญค่ะใช่พอได้มาแปลกๆเอาแล้วทำไมไม่ให้น้องนี่
เนี่ยต้องแหม
จะกินเองเหรอ เอา
ต้องจะเอาไปกินที่มอเขาจะไปเป่าต่อกันนะ
เอา
เพราะแต่ว่าฉันปาดหน้า
ปาดละเรียกเนี่ยปาดหน้าเค้กเหรอ
วันนี้ ฝากพี่น้องค่ะ ติดตามในกลุ่มน้ำเลยค่ะ มืออื่น มือเฮือค่ะ วันที่ 1 2 เนาะ กะซ้อมเต็มที่ค่ะ บ่อยากสิบอกเว้าอีหยังหลาย เพราะว่าเราก็เฮ็ดจั่งซี้มาทุกๆไลฟ์แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ หนูก็จะแบ่งๆให้กับทุกๆคนอยู่แล้วเนาะ ต่อให้ไม่ได้ถ่ายรูปหรือไม่ได้ออกสื่อหรือไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรยังไง ก็แบ่งอยู่แล้วปกติ ต้องแบ่งให้นะคะ เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนเบื้องหลังที่ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีเฮานะคะ
ไม่ได้เก็บแล้วมันหมด
บ่สามารถที่จะแบบแสดงหรือเล่นได้นะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ EP นี้ศิลปินรับเชิญกันหลายค่ะพี่น้องบ่อยากให้พี่น้องพลาด ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่
เอาอีกแล้วเหรอ
ได้บ่ได้ไป โอเค
กลับที่ตู้
สวัสดีค่ะ
นั่งชาร์จแบตอยู่แต่ลัง